มาอีกแล้วพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน พี่น้องทั้งหลาย <laughs> Bonjour tout le monde, mes amis français, c'est pareil. Tous les jours qui racontent ma vie. <laughs> Mettre de l'ail, ça suffit, d'accord? Mettre ไม่ชินตรงนี้ <laughs> คุมนิปะบุคมพนิปะทุดประสงค์นะคะ มาพี่น้องเข้าเรื่องเนาะค่ะเนาะวันนี้หัวข้อกะสิมีเล่าต่อเนาะจากคลิปเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะวันนี้หัวข้อกะสิมีว่า บ้านเช่าใหม่เดี๋ยวพี่น้องจะตรวจผ่านไหมนะคะ เอาลูกมาฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ มาค่ะมา นั่นแหละก็หลังจากที่ยายศิพรกลับมาจากบ้านนะคะ เตรียมงานศพพอเสร็จแล้วก็มาทำธุระปะปังให้มันเรียบร้อยเนาะก็มาเดินเรื่อง เดินเรื่องให้ลูกนะคะ บ้านหลังเก่าก็ตรวจบ่ผ่านก็เลยใช้เวลาหาบ้านใหม่ที่ว่า ให้เพื่อน มาซอยหานั่นแหละนะคะ ก็เป็นอันว่าตำรวจมาตรวจผ่านพี่น้องจ้า ตบมือตบมือดีใจดีใจ <laughs> ดีใจจ้าพี่น้องจ้า การที่ได้บ้านหลังนี้บ่แม่นเรื่องง่ายเด้พี่น้องนะคะเซาแพงยายศิพรเซาแพง เป็นบ้านตึก สั้นหลังเอ่อชั้นที่สามเด้อพี่น้อง ค่าเซาทั้งน้ำค่าน้ำค่าไฟทั้งหมดนะอุปกรณ์เขาในบ้านเบิดพี่น้อง จ่ายไปเดือนละเก้าร้อยยี่สิบยูโรจ้ะพี่น้องจ้า ยายศิริพรจ่ายไปอยู่เก้าเดือนเก้าเดือน ค่อยได้มาตรวจค่อยผ่านพี่น้อง เงินเดือนยายศิริพรช่วงนั้นก็แค่พันกว่ายูโรหนึ่งเด้อบ่พอใส่ดอก นั่นล่ะส่วนเงินเดือนออกมาก็ไปจ่ายค่าห้องเบิด นะคะช่วงที่รออีทำเอกสารอยู่เนาะพี่น้องส่วนเขาสิมาตรวจนะเก้าได้ใช้เวลาเก้าเดือนพี่น้อง นั่นล่ะพอมาตรวจแล้วก็ อันช่วงนั้นก็ละหองละแหงกันนั่นล่ะกับสามีนั่นน่ะละหองละแหงกันหลาย <laughs> ผู้หนึงอยู่บ้านหลังโมมีลมหลังเก่าผู้หนึงยายศิพรก็เช่าบ้านหลังใหม่ก็อยากมาอยู่หลังใหม่เนาะพี่น้องเนาะเอาเว้าจะขาวเนาะค่ะเนาะ ยายศิพรก็เลิกงานแล้วก็มานอนบ้านหลังใหม่เพราะว่าเช่าแล้วเขาอยากมาอยู่บ่ล่ะมันก็หลังใหม่หลังใหญ่นะกว้างขวางนะคะ นั่นล่ะก็มีห้องนอนสองชั้นคือจังห้องยายศิพรสิล่ะห้องลูกสิอยู่ข้างบนนะคะบ้านหลังเก่านะคะคล้ายๆสิล่ะ ห้องนอนก็อยู่ข้างล่างห้องน้ำอย่างดีสุดยอดเลยค่ะนะคะแต่แพงเพราะว่ามันนั่นอุปกรณ์ในบ้านของเขาเบิดจีน่าเจ้าของเอาเก็บแต่เสื้อผ้าไปอยู่ซื่อนะพี่น้องพอได้เดินเรื่องมานะคะ นั่นแหละก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ ดีใจหลายนะคะชีวิตเริ่มสิมีความสุขในประมาณนี้แหละว่าดีใจนั่นแหละพี่น้องเนาะเนาะตรวจบ้านผ่านแล้วเนาะนะคะว่าจะได้ลูกมา นั่นช่วงนั้นก็ได้โทรไปบ้านบอกลูกว่า เพิ่นตรวจบ้านผ่านเลยเลยลูกว่าซั่นว่าใกล้สิได้มาแล้วว่าซั่นว่าช่วงนั้นยายศิริพรก็คือเก่าล่ะพี่น้องมีเงินดอก เพราะว่าทำงานเงินเดือนก็แค่พันกว่านึงก็จ่ายค่าบ้านเบิดห้างเที่ยก็เติมน้ำหมอกน้ำมันไปเติมเอ่อไปเฮ็ดงานค่าประกันบ้านประกันรถเติมน้ำมันก็เบิดแล้วเงินพันกว่ายูโรนึงเนาะจึงส่งไปให้ลูกสินะ เงินซื้อกินบางทีก็ผัวเขาซื้อให้ นะคะผัวฝรั่งเขาซื้อให้เขามาซื้อไว้ให้เต็มตู้เย็นนะคะอืมนั่นล่ะ ก็ เป็นอันว่าดีไปนะคะบัดนี้ก็ ยายศิริพรก็สิ เตรียมเอกสารมันก็บ่เป็นเรื่องง่ายดอกพี่น้องยายศิริพรก็เว้าละตัดตอนเอาเนาะค่ะเนาะก็ใช้เวลาคือว่านั่นล่ะจากที่พ่อตาย สองพันเจ็ดเนาะค่ะเนาะ เดือนกันยาปีสองพันเจ็ด แล้วก็ซัวเรื่องทุกอย่างสิลงเอยเสียอนุมัติอีหยังนะก็ใช้เวลาเป็นอยู่ปี กว่าคุณเด้พี่น้องยายศิริพรปล่อยลูกสาวไว้กับพี่ชายเขาอยู่ระยองอยู่ปีหนึ่งปีกว่าคุณเด้ นะคะพอแต่เสร็จสับเรียบร้อยเสร็จเนาะยายศิริพรก็ เตรียมตัวไปรับลูกนะคะเพราะเอกสารผ่านก็บ่มีเงินคือเก่านั่นแหละยายศิริพร บ่เคยเก็บเงินได้อย่างเดียวพี่น้องมีแต่ใส่นะคะ ที่นี่ ปัญหาอีกเรื่องนึงก็คือว่าจะกลับบ้านแบบใด บ่มีเงินไปรับลูกบัดนี้นะพี่น้องเพราะว่าจ่ายค่าเช่าบ้านเบิดเด้เออบ่มีเงินเด้อบาดนี้เพราะว่าเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่เนาะพี่น้องเที่ยวไปเที่ยวมาปันว่าเล่นเมืองไทยนะคะก็ถือว่าไปดุแล้วก็เปลืองนะคะ บัดนี้ก็ เพราะตอนที่ไปรับลูกนั่นก็เป็นช่วง เป็นช่วงปีสองพันแปดแม่พี่น้อง พ่อตายสองพันเจ็ดเดือนกันยาปีสองพันแปดช่วงคริสต์มาสแม่พี่น้องมันก็ประมาณปีกว่านึงเด้ เดือนกันยาสองพันเจ็ดพ่อตายเนาะกลับไปกลับมาก็สามเดือนต่อมา เออก็ไป ก็ไปช่วงนั้นก็ไปฮอดสามเดือนพอได้ไปบ้านเขาก็หมดเงินหลายได้ไปโดนนะคะ นั่นแหละกลับมาก็แค่ ปีกว่านิดๆเองนะคะปีอืมปีนึงนี่แหละปีนึงแหละเพราะว่ากลับมาไปอยู่ตั้งสามเดือนเนาะขณะปีกว่านิดๆนะคะก็ช่วง ก่อนสิไป คริสต์มาสเนาะค่ะเนาะก่อนสิคริสต์มาสยายศิริพรก็ สิไปรับลูกบัดทีนี้เฮ็ดจังใดบาดนี้บ่มีเงินอีกคือเก่า <laughs> ยากนำเงินพี่น้องหาเงินบ่ทันเนาะ พวกเจ้าว่านั่นล่ะเพราะแต่ เอ่อ ที่กลับบ้านพี่น้อง สามีฝรั่งเขาก็บ่ไปนำดอกนะคะเพราะว่าช่วงนั้นก็กำลังทะเลาะกันทะเลาะกันเรื่องหลายอย่างหลายอย่างนะคะเด้ออืมสามีเป็นการแบบว่าเจ้าชู้นะเจ้าชู้เฮ็ดให้ได้ทะเลาะกันตลอดนะบ่แม่นปัญหาเรื่องยายศิริพรเด้ ยายศิริพรก็ทำงานก็บ่ค่อยมีเวลาไปเห็นเขาแล้วเพราะว่าหยุดเอ่อหยุดก็บ่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์พี่น้อง เสาร์อาทิตย์เขาก็อยากไปขี่มอเตอร์ไซค์เล่นเขาอั่นไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ยายศิริพรบ่มีไปนำบ่มีเวลาไปนำเขานะนั่นผัวก็ได้นะคะก็เลยเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันบ่เข้าใจกันพี่น้องจ้า นั่นล่ะก็ถึงขั้นว่าที่ได้เลิกกันคือเว้าพวกเจ้าฟังแต่ละคลิปนั่นแหละนะคะทะเลาะกันเรื่องเรื่องผู้หญิงนะคะ อืมเพิ่นสิมักไปนั่นไปนี่แบบชอบปิดบังสินะคันเฮาโทรหาก็ว่าเฮาเอ่อเธอเป็น ตำรวจติจังซี่นะเอ้าผัวเมียกันบ่โทรถามกันเห็นโทรถามผู้ใดแม่นบ่เออคันเฮาถามเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ว่าเออเธอเป็นนั่นกงตาบฉันติอีหยังซี่นั่นถามหยังก็ยากพี่น้องยามมันนั่น ทะเลาะกันมามันเบิดฮักกันแล้วเฮาเว้าหยังก็ยากเด้พี่น้องบ่คือแต่ใหม่ๆเด้ใหม่ๆน่ะเฮาเว้าหยังแน่เอ้ยอ้อยเอาแป๊บเดียวก็ ให้ซื้อนั่นซื้อนี่เด้ค่ะน้องพี่น้องค่ะนะคะฝรั่งยามมันฮักมันให้เบิดเด้อยามมันบ่ฮักงั้นเซาฮักแล้วนะอุ้ยเฮาถามหยังเนี่ยมันให้ปอกๆเลยพี่น้องตาสั้นที่ดีนั่นล่ะนั่นล่ะยายศิริพรก็เลยรับบ่ได้นะคะรับบ่ได้ คือว่า จังไดก็รับบ่ได้เพราะมันมันปัญหามันมาหลายปีแล้วเนาะพี่น้องเรื่องที่แบบว่าผัวเจ้าชู้แน่ไปหยังบ่บอกเขาถามเรื่องเงินก็ว่าเธอเป็นกงตาบตีอีหยังสินะถามก็บ่ได้แบบเงินเงินฝรั่งนี่ใส่ไผใส่มันเด้พี่น้องบ่ได้ใส่นำกันเด้ธนาคารไผธนาคารมันเด้ฝรั่งเศสเนี่ยหน่อยนะคะที่จะ หน่อยหน่อยที่จะมีใส่ เปิดบัญชีร่วมกันเด้อพี่น้องกระเป๋าไผกับมากระเป๋ามันเด้ นะเพราะว่าช่วงยายสิพรทำงานมาปีกว่านั่นเขาก็บ่ได้ส่งให้คือแต่ก่อนเด้พี่น้องแต่ก่อนเขาส่งให้เดือนละห้าหมื่นบาทบ้านเฮาพอแต่ยายสิริพรส่งเอ่อทำงานแล้วเขาก็ลดลงสินะหนักเข้าลดลงเทื่อละ แปดร้อย ลดลงหกร้อยหนักเข้ายายสิริพรรับผิดชอบเองเบิดทุกอย่างพี่น้องจ้าฝรั่งนะคะยามเฮาทำงานเองมันสิเป็นแบบนั้นเด้อพี่น้องซื้อมาเรื่อยๆเอาไปมาบ่ให้เฮาซ้ำ ซื้อให้กิน <laughs> ยังดีว่าเขาซื้อให้กินเพราะว่าเงินบ่พอใส่พี่น้องค่ะใส่ค่าเช่าบ้านเบิดนะคะค่าเช่าบ้านก็แพงแพงนะคะพี่น้องจ้านั่นล่ะ เอ่อก็มาถึงตอนเอ่อพอตะพานแล้วก็สิกลับบ้านไปรับลูกผัวก็บ่ไปนำเด้พี่น้องผัวฝรั่งน่ะบ่ไปนำเด้ เขาบ่ไปนำไปหาลูกน่ะบัดที่ก็เลยหมู่ที่ทำงานด้วยกันน่ะทำงานทำความสะอาดโรงแรมกันน่ะ ก็ฝรั่งนั่นล่ะเขาก็เลยว่า เออคันอันสามีเธอบ่ไปฉันไปนำได้บ่ว่าซั่นก็เป็นเพื่อนฮักกันนี่ล่ะพี่น้องทำงานกันหลายปีเนาะ เออฉันไปนำได้บ่เอ้าไปก็ไปก็เลยว่าจั่งซี้ดอกอันฉันก็อยากไปเที่ยวคือกันเมืองไทยว่าซั่นหมู่ฝรั่งผู้หญิงก็เลยไปนำพี่น้องจ้า นั่นล่ะไปรับลูกนะคะหมู่ฝรั่งไปนำไปรับลูกแทนผัวนะคะพี่น้องจ้า นั่นล่ะไปอันหมู่ฝรั่งก็ดีดีดอกยายสิริพรก็ถือว่าโชคดีอยู่ว่ามีเพื่อนฮักนะคะฝรั่งนะคะผู้หนึ่งก็เดินเรื่องเอาลูก มานั่นก็ซอยดีดีพี่น้อง อันแลนแลนพาหาอันหม่องแบบว่าพวก คล้ายๆกับทนายอ่ะคล้ายๆกับทนายคล้ายหยังน่ะเพิ่นพาแลน เอารถพาไปเบิดเด้พี่น้องกว่าบ้านสิผ่านน่ะหม่องอันราชการหม่องใดใหญ่ๆเพิ่นพาไปเบิดไปหาเบิดจ้ะไปหาทนายปรึกษาเพิ่นว่าแบบใดแบบใดจังซี่นะจนว่าได้นะคะ แล้วก็หมู่อีกผู้นี้ก็ดีคือกัน ฮอด จ่ายค่าเครื่องบินให้ล่วงหน้าพี่น้องจ้าเพื่อนที่ทำงานด้วยกันนะคะฝรั่งอีกผู้หนึ่งนะคะพี่น้อง ผู้หญิงจ้ะนั่นล่ะ จนว่าผัวเพิ่นน่ะจองตั๋วเครื่องบินให้ทั้งสองคนพี่น้อง จองให้ยายศิริพรพร้อมนั่นล่ะเขาจองให้ทั้งสองคนไปฮับนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะไปฮับลูกสาวอยู่ระยองตอนนั้นเอาไว้อยู่นำพี่ชายเออพี่ชายเพิ่นเนาะแล้วก็ให้ให้ให้น้าเขยเพิ่นมาฮับอยู่สนามบินสุวรรณภูมิพี่น้องจ้ะนั่นล่ะ ลูกกะตอนนั้นน้องไม้ก็ได้แปดขวบพี่น้อง ลูกสาวนะได้แปดขวบกว่าใกล้จะเก้าขวบเด้อจ้ะเด้อมุดดูจากจากที่ยายศิริพรทิ้งไว้ตั้งแต่หนึ่งปี พี่น้องทิ้งไว้หนึ่งปีเลี้ยงลูกได้หนึ่งปีทิ้งไว้จนว่าลูกแปดขวบย่างเก้าขวบค่อยได้มาฝรั่งเศสพี่น้องจ้า เบิ่ง สู้สู้ทุกอย่างจนกว่า ได้ลูกมาเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า นั่นล่ะกะไปฮับลูก มาเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้ากะไปฮับลูกมา นั่นล่ะก็ดี ดีใจว่าได้ลูกมาอยู่นำเป็นของขวัญคริสต์มาสสุดยอดเลยค่ะพี่น้องจ้าฮับลูกมากะมาถึง เอา เป็นว่าเซาเบรกไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะเอาเป็นว่าเป็นกาโดคริสต์มาสก็แล้วกันเด้อค่ะเด้อนั่นแหละมาถึง เอ่อมาถึงวันที่ยี่สิบสองเด้อค่ะยี่สิบสอง ลงเครื่องวันที่ยี่สิบสองมาฮอดปารีสปีสองพันแปดเด้อพี่น้องจ้าเอามาฟังกันต่อคลิปหน้าค่ะว่า ความสุขของยายศิริพรสิเป็นแบบใดนะคะ ของขวัญคริสต์มาสเด้อค่ะเด้อได้ลูกสาวมาเมืองนอกแล้ว <laughs> มาฟังต่อไปค่ะพี่น้องค่ะเริ่มมีความสุขแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยค่ะเด้อรอชมรอฟังคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะว่ายายศิริพรสิมีความสุขแบบใดกับลูกสาวนะคะ มาถึงฝรั่งเศสแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เขาเสียสละเวลาเข้ามาด้วยค่ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้แน่เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย